มันจะรอดหรือเปล่า
ฝนตกเลย
จอดท้าย เอ้ย ระวังหลุม โอ้โห สงสัยมันตกหลุมเนี่ยวะ
ตกหลุมนี่นี่
เออ เออ ลอง ลอง โอ้โห สงสัยตกหลุมว่ะ เออ ดูดิ โอ้ เป็นไผก็ตายดอกแบบนี้เนาะ มอไซค์เนาะ นะ เป็นไผก็แย่ดอกแบบนี้ แม่นบ่ล่ะ หลุมแบบนี้มันไผก็แย่ดอกเนาะ สวัสดีครับ
นี่ต้องมาตกหู
เออ ถ้าเป็นหลุมแบบนี้ไผก็แย่ดอก เฮ็ดทางแบบคุย คุยขนาดนี้ เราบ่
ตกหูแบบนี้นะ
บ่มีการมาส่งมาซ่อมอะไรเลย ตาย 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 ตาย
เป็นรถ
สวัสดีครับผม
ได้เลขไหม ได้
มาผู้เดียวบ่ ตกหลุมบ่ครับ ผู้เดียวเนาะ งงก 362 ขอนแก่น ยี่ห้อ
เจ็บตรงไหนไหม นอกจากหัว เจ็บตรงไหนอีก เจ็บตรงไหนอีก แขนขาเจ็บไหม เขายืนได้ไหม
ได้อยู่